นี่ละมานี่ละครับไปแกงส้มอ่ะ
อันนี้ครับก็แม่ มันมีสูตรประจำ เท่าไหร่นะ
สมาชิกกำลังชุมนุมแล้วครับตอนนี้
สามร้อยเหรอ นี่นี่นี่ เอาเอสแดงมาให้ผม
หลังโรงงานโรงงานครับตอนนี้
ไม่แล้วถ้าสีแดง
แดดร้อนครับแดดตอนเย็น กลางวันฝนตก แดดสวยครับ แดดงามแดดงาม ครับตอนนี้ก็จอดรอ standby รอพนักงานเลิกครับนี่ ตอนนี้รอพนักงานเลิกพนักงานก็เลิกสิบเจ็ดสี่ห้านู่นแหละครับ ด้านหลังโรงงานครับ ด้านหลังโรงงาน โอเคครับ